สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่ออกมาวิ่งนะคะ เริ่มต้นวิ่ง คิดว่า น่าจะวิ่งเกือบทุกวันค่ะตอนนี้นะ อาทิตย์ละ อาจจะอาทิตย์ละ4 ครั้งนะคะ ถ้าออกมาเช้าๆเนี่ยได้วิ่งค่ะ ถ้ารอให้มันสาย มันจะไม่ค่อยได้วิ่งนะ ตอนนี้ต้องวิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมาทักทายนะ หายไปนานค่ะ ตอนนี้ อยู่ในช่วงปรับค่ะ นะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเพราะอะไรถึงหาย กลับมายามบ่ายนะคะ ตอนนี้มาส่งลูกนะ เล่นที่ฟุตบอลนะคะ เป็นกิจกรรมของเขานะคะ แต่กิจกรรมแบบนี้เสียเงินเนาะ ลูกชายคน โตเขาอยากให้น้องๆได้เล่นกีฬานะคะ เมื่อกี้ต้อมเข้าไปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ออกมาก็รวมทั้งต้อมด้วยนะคะ แสบตาเดี๋ยวขอ เอาแว่นตามาใส่กันเนาะ รวมทั้งต้อมด้วยนะคะ เขาก็อยากสมัครนู่นสมัครนี่ให้นะ แต่ต้อมก็ยังไม่โอเคค่ะ ยังไม่โอเคคือไม่อยากไปนะ ก็มีเต้นซุมบ้าที่ต้อมเคยเรียนนะ แต่ต้อมก็ยังไม่อยากไปนะคะ อย่างเมื่อเช้าต้อมก็ ต้อมคิดว่าวิ่งอ่ะดีที่สุด เพราะเราเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่า ขาดอะไรนะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ ต้อมจะถ่ายให้ดูเนาะ แต่ต้อมไม่รู้ว่ามัธยมแบบไหนอ่ะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเนาะ แต่ลูกสาวต้อมเขาก็ไม่ได้มาเรียนตรงนี้นะ เดี๋ยวต้อมจะออกไปซื้อของค่ะ ระหว่างที่รอให้ลูกๆนะ ดูวิวข้างทางไปด้วยนะคะ ระหว่างที่รอให้ลูกๆเขาเรียนเสร็จนะคะ เพราะว่าต้อมขี้เกียจ คือเขาไม่ได้เตะค่ะ เขาเหมือนกับมีกิจกรรมแบบแข่งกัน2ทีมอะไรแบบเนี้ย เหมือนถ้าเป็นบ้านเราอะวิ่งเปรี้ยววิ่งแข่งกัน นะ เดี๋ยวต้อมไปเอารถนะคะ แล้วก็ จะไปซื้อของเนาะ เพื่อทำซามูซ่าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังมีของอยู่นะจริงๆอะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ต้อมทำได้เยอะเลยนะ เนี่ยค่ะ ต้อมก็จอดรถไว้ที่นี่นะคะ เนี่ยลานจอดรถเนาะ เดี๋ยวก็เข้ามาจอดนะคะ อีก ปกติแล้วพาน้องมาเล่นอะไรแบบนี้เป็นลูกชายคนโตค่ะ เขารับผิดชอบเนาะ แต่วันนี้เขาทำงานนะคะ ก็นะ เดี๋ยวขึ้นรถต้อมจะพูดให้ฟังนะคะ ว่าหายไปไหนเนาะ นะคะ ดอกกุหลาบ นู่นค่ะ กุหลาบ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ แต่ต้อมจะออกรถไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพอปิดไอ้นี่นะ คือมันร้อนมากค่ะ ร้อนมากนะ แล้วต้อมก็คงนั่งทำหรือนั่งพูดอะไรไม่ได้หรอก ถ้าต้อมร้อนนะ ต้อมก็ต้องออกค่ะ ออกรถนะ ไปจ่ายตลาดนะคะ เดี๋ยวมีตรงไหนต้อมก็จะจอดทำนะ จริงๆมันก็อยู่ตามแถวหมู่บ้านค่ะ มันไม่ได้ไปอยู่ในเมืองนะ ที่จะต้องเป็นอันตราย แล้วตอนนี้คนยังไม่เลิกงานนะคะ วันนี้ปกติเด็กๆที่นี่นะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ย เด็กประถมค่ะ เขา ไม่มีเรียนนะคะ ก็จะมีเรียนแบบนี้ค่ะ แล้วแต่พ่อแม่จะส่งเรียนนะ บางคนเขาก็อยู่ที่บ้านค่ะนะ เรียนแบบนี้เสียเงินหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีฟุตบอลวอลเลย์บอล บาสเกตบอล คือเสียเงินค่ะนะ กิจกรรมแบบนี้บางทีก็เสียเงินเป็นรายเดือนรายปีก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ต้องไม่รู้ว่าเขาเสียเป็นปีหรือเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าลูกชายคนโตเป็นคนที่จัดการให้น้องเนาะ เพราะเขาอยากให้น้องเขาเล่นกีฬานะคะ ก็คือน้องชายคนเล็กของเขาเนาะ ส่วนลูกสาวต้อมเขาโตแล้วให้เขาเลือกของเขาเอง นะคะ นั่นแหละเขาก็เลยพาน้องไปนู่นไปนี่ นี่ก็ยังพาไปแฮนด์บอลอีกต้องบอกว่า โอ้ยลูก น้องเขาอายุ10 ปีเนาะ ไม่อยากให้เขาแบบไม่มีเวลาเลยจน แต่ก็ดีค่ะ ดีกว่านั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะต้องว่า แต่มากเกินไปต้องก็ว่ามันมากนะ อะไรต้องพอดีนะคะ มาที่เดิมค่ะ อังแตมักเชนะ เนี่ยให้ดูค่ะ อันนี้เป็นตู้นะ หยอดเหลหยอดทำพิซซ่านะคะ 24 ชั่วโมงเห็นไหม ขายพิซซ่าโดยการหยอดเหรียญนะ นะคะเนี่ยใส่เหรียญเข้าไปนะคะ สั่งได้มีเมนูขึ้นนะ ต้อมไม่เคยสั่งนะคะ หาเสื้อให้ลูกค่ะ ก็อยู่แถวนี้แหละนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ เพราะเดี๋ยวนี้ต้อมไม่ค่อยเข้าเมืองเลยอ่ะ ไม่ค่อยอยากเข้าอ่ะ แล้วก็มีแต่คอเสื้อแบบนี้นะ เนี่ย แล้วลูกชายต้อมเขาไม่ชอบมีคอ แต่พี่ชายเขาก็อยากให้ใส่แบบนี้นะคะ เขาซื้อมาตัวหนึ่งแต่ไม่รู้น้องจะใส่ป่ะนะ ดูนะคะ เนี่ย ไตของเขาเนี่ย ไต unique เนี่ยคือไตเดียวค่ะ ก็คือมีอะไรนะขนาดเดียว แต่ก่อนต้องไม่เข้าใจนะ ต้องเข้าใจไซส์ S ไซส์ XS อะไรอย่างนี้ <laughs> นี่ไต unique ต้องอยากได้ยินแบบนี้ค่ะนะมันเดี๋ยวนี้เราแบบ เปลี่ยนไป <laughs> เราชอบอะไรที่ใส่แล้วนุ่มๆอ่ะ แต่มันไม่มี ไซส์ของต้อมเลย ไซส์ต้อมนี่เป็น36ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ36ค่ะ นี่38ละ แล้วดียี่ห้อนี้ดีอย่างนะคะ ที่เขาขายในห้างนะ อะไรหมดคือหมดไปเลยนะ เขาจะมีอยู่แค่ ตัวเดียวนะคะ อันนี้คือต้องว่าอันนี้คือทำให้เขาขายได้นะ เนี่ยเห็นไหม44เนี่ยเนี่ย น่าจะมีอยู่นะ นะคะ อะไรหมดไปแล้วคือหมด น่าจะแบบหนึ่งมีอยู่2ตัวนะ โหวันนี้อากาศดีมากค่ะ นะ อยากจะออกไปวิ่งอีกรอบนึงนะแต่ว่า จริงๆมันต้องทำให้เป็นประจำเนาะไม่ใช่ทำแบบ ทำทีแบบตัวเองเดี้ยงไปเลยก็ไม่ไหวนะคะ แต่จริงๆมันน่าออกไปเดินอาจจะออกไปเดินเล่นค่ะแต่คงไม่รู้จะทันป่ะตอนนี้เหลือเวลาอีก40นาทีนะคะ จะเอาของไปเก็บก่อนเพราะว่าซื้อไก่นะให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นห้างแถวบ้านต้อมนะคะอันนี้ห้างใหญ่นะ45นาที40นาทีนะตอนนี้เป็น น่าจะเหลือเวลาประมาณ40นาทีค่ะโอ้ยอย่างนี้ก็ต้องกลับค่ะเอาไก่ไปแช่เย็นก่อนเนาะ พอไปที่โรงเรียนลูกไปที่สนามฟุตบอลก็พอดีรับกลับเลยนะคะ มีลูกของคนอื่นด้วยนะ ก็คือเพื่อนของลูกชายเนาะเขาฝากไปนะคะอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็นะ ไปค่ะนะ อีก7นาทีค่ะเดินทางกลับมารับลูกชายนะคะ แต่ก่อนเขาเคยเล่นแล้วนะคะลูกชายต้อมเนี่ยเล่นฟุตบอลแล้วเขาไม่ชอบพอมาตอนหลังเนี่ย เขาไปเล่นกับเพื่อนทุกเย็น สิ่งที่ผู้ชายทำกันก็คือเตะฟุตบอลเนาะเขาก็เลยชอบนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าเขาเล่นได้ดีตอนที่เขาไป แข่งฟันดาบระหว่างที่รอแข่งขันนะคะเขาก็เล่นฟุตบอลกับเพื่อนเนาะมันมีลูกฟุตบอลอันนึง เรา ก็เลยพูดกับลูกชายคนโตว่าน้องเธอนี่ก็โอเคเลยนะสำหรับฟุตบอลเลย พี่ชายเขาก็เลยแบบ ไปไหมพี่จะไปส่งอะไรเงี้ยนะคะปกติเขาก็จะสนิทกันพี่น้องเนาะ เอาละค่ะมาถึงสนามฟุตบอลแล้วก็คงต้องปิดกล้องนะคะ มารับลูกชายนะคะ แล้วมีเด็กๆคนอื่นด้วยนะ ก็มาค่ะมาต่อวิดีโอนะคะ กลับมาจากรับลูกแล้วเนาะก็นั่นนะคะก็ อย่างที่บอกว่าหายไปเนี่ยเพราะว่า ตอนช่วงนี้ต้องก็ยังขายของเหมือนเดิมนะคะนะ ที่ร้านก็ไปได้เรื่อยๆนะคะแต่เรากำลังตัดสินใจอยู่บางอย่างนะคะแล้วร้านข้างบนก็เริ่มเปิดแล้วด้วยก็เลยยุ่งๆนะคะร้านข้างบนเริ่มเปิดแล้วก็ พูดผิดพูดถูกสามีเขาก็ขนของขึ้นไปข้างบนนะก็ไม่ค่อยมีคนช่วยนะคะไม่ได้มีคนช่วยเพราะว่าพนักงานที่เราจ้างมาคือจ้างประจำร้านเนาะไม่ได้จ้างเขาช่วยขนของนะคะคนละอย่างกันนะ เขาก็ต้องขนขึ้นไปนะคะขนจากตรงนี้ขึ้นไปที่ร้านนะคะ แล้วก็ ร้านข้างล่างนี่ก็ยังต้องทำนะคะต้อมก็คิดแทนเขาเนาะก็ แบบสับสนวุ่นวายไปหมดละค่ะตอนนี้นะเพราะว่าร้านข้างบนอ่ะคนจะเยอะมากๆเลยช่วงซัมเมอร์นะนี่ยังไม่เข้าซัมเมอร์นะคะแต่เขาเปิดเสาร์แล้วก็อาทิตย์เนาะนะคะ ส่วน การขายอาหารที่ตลาดนัดต้อมก็ขายได้เรื่อยๆนะคะอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาก็ขายดี 10 โมงครึ่งยังไม่มีคนซื้อ <laughs> มีคนมาซื้อน้อยมากก็ใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าเขามีกิจกรรมเบียร์เหมือนกับว่ามีคนผลิตเบียร์แล้วเขาก็เอาออกมาจำหน่ายแนะนำให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะเปิดไว้ตรงถนนเลยแล้วก็ปิดนะต้อมก็ไม่เคยถ่ายในตลาดให้ดูเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ก็ พอสัก 11 โมงก็ขายได้นะคะแล้วก็ใช้เวลาขายแค่ ไม่ถึงชั่วโมงก็หมดนะ แล้วก็เหลือนิดหน่อยนะคะเหลือข้าวผัดอะไรแบบนี้กล่องนึงเหลือผัดเส้นกล่องนึงอะไรแบบนี้ค่ะนะ ก็ยังขายดีนะคะต้อมก็ รอการขออนุมัติในน่าจะเป็นเดือนนี้นะคะที่เขาจะอนุมัติให้เอาเข้าที่ประชุมเนาะว่าใครจะได้ที่นะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะต้อมก็อยู่มาพักหนึ่งแล้วเนาะคนที่แนะนำให้ต้อมขอก็คือตำรวจนั่นแหละค่ะนะ ต้อมที่หายไปเพราะว่าต้อมก็เนี่ยค่ะยุ่งๆแล้วก็คิดแทนสามีด้วยมันเลยทำให้เรา รู้สึกแบบ เครียดๆเหมือนกันนะคะคิดแทนเขาค่ะเป็นห่วงด้วยจริงๆแล้วอ่ะต้อมก็บอกเขาว่า ร้านที่เราเช่าเนี่ยคือเขาตั้งใจที่จะขายจักรยาน นะคะ เปิดร้านเพื่อขายจักรยานนะคะแล้วก็เช่าเนาะเป็นหลักไม่ใช่ซ่อมนะคะแต่ตอนนี้มันก็ส่วนมากที่เขาขายอ่ะเขาขายผ่านอินเทอร์เน็ตเราก็ยังพูดกันอยู่ว่า เช่าร้านเพื่อเปิดเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เราขายจักรยานจากตรงนั้นไม่ได้เนี่ยเราจะไม่รู้จะเปิดไปทำไมนะคะส่วนอาหารต้อมที่ไปแจมเขาเนี่ยมันก็นิดหน่อยเนาะเพราะต้อมทำเป็น take away และคนแถวเนี้ยก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็พอขายได้นะคะ เราก็ให้เขาตัดสินใจเองเนาะเพราะว่าที่ต้อมคุยเนี่ยส่วนมากพวกเราขายในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาขายในอินเทอร์เน็ตได้เยอะมากๆเลยนะคะช่วงโควิดเนี่ยเราไม่มีหน้าร้านเราก็ขายจากอินเทอร์เน็ตนะ ต้องว่าอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันสามารถค้าขายได้เร็วไม่ต้องเช่าร้านไม่ต้องมีร้านไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะต้องก็พูดกับสามี ก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจแต่ร้านข้างบนเนี่ยมันต้องมีนะคะเพราะว่า มันเป็นรีสอร์ทเนาะมันเป็นรีสอร์ทแบบพักผ่อนอะไรแบบเนี้ย ช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยคนจะเยอะมากเลยแล้วพวกต้อมก็จะทำงานเต็มทั้งทุกวัน2 เดือนคือทุกวันแต่จะมีสลับไปสลับลูกค้าสลับคนงานค่ะว่าคนนี้หยุดอาทิตย์นี้ คนนี้มาอาทิตย์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีครูถึง น่าจะเป็น4 คนนะคะรวมสามีต้อมด้วยนะก็คือ รับเด็กเฉพาะกลุ่มรับคนสอนส่วนตัวอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าข้างบนก็คือเสือภูเขาเนาะถ้าคนไม่รู้จักเทคนิคก็อาจจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้นะคะเกิดอุบัติเหตุได้นะ คะเพราะฉะนั้นเขาคนที่เป็นนัก ท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมาจ้างที่ร้านนะคะเราก็เลยต้องมีครูไว้แล้วก็ที่ร้านเนี่ยมันจะยุ่งมากก็เลยคิดถึงร้านข้างล่างเหมือนกันตอนนี้ <laughs> นะคะนั่นแหละก็ ให้เราก็เลยคิดแทนสามีก็เลย รู้สึกเครียดนะคะตอนช่วงนี้ก็ออกไปวิ่งเนาะออกไปวิ่ง วิ่งได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ วิ่งได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ต้อมก็ อยากจะกลับไปเรียนซุมบ้าแต่ว่า มัน คือจริงๆวิ่งมันสะดวกกับเราเพราะมันใกล้บ้านนะมันเป็นไร่แถวนี้นะคะถ้าซุมบ้าเนี่ยเขาต้องไปตามเวลาของเขานะคะ ค่าเรียนก็แพงเอาการอยู่นะต้องว่านะคะค่าเรียนซุมบ้าแต่ว่ามันก็คือแบบ เขาทำจริงจังค่ะมันจะมีซุมบ้าเสร็จมันก็จะมี stretching stretch มันจะเหมือนการฝึกโยคะอะค่ะ ยืดเหยียดนะเนาะ เพื่อผ่อนคลายค่ะหลังจากที่นั่นแล้วหลังจากที่เล่น ซุมบ้าแล้วแล้วก็จะมีอาราบิกอะไรของเขาแบบนี้ค่ะ ต้อมก็เลยยังไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้ต้อมก็ตัดสินใจที่จะไปวิ่งเพราะว่าลูกชายอย่างที่บอกลูกชายคนโตเขาอยากให้ต้อมวิ่งนะวันศุกร์นี้เขาก็ ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตให้ไปดูกันนะคะสองคน ใกล้ๆฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะเขาคือเขา เห็นต้อม คิดเรื่องงานคิดเรื่องอะไรค่ะเขาก็เลยบอกว่าแม่ต้องออกกำลังกายแม่ต้อง ไปดูอะไรบ้างผ่อนคลายอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อตั๋วไปแล้วต้อมก็เลยจำเป็นต้องไปนะคะอันนี้ก็มาเล่าเนาะยังอยู่นะคะยังอยู่ เดี๋ยวเขาเอาไว้คราวหน้าค่ะสำหรับวิดีโอคราวหน้าแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ